สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แอดจะมาลงคลิปของสามหน่วยมัดรวมนะคะ ค่ะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลข แอดจะเอาของมื้อวานมาให้เบิ่งก่อนนะคะ ค่ะ มื้อนี้นะคะ ฮ้อนพี่น้อง อัดคลิปก็ยากเนาะค่ะ โทรศัพท์ฮ้อนค่ะพี่น้องนะคะ มื้อวานนี้ของแอดหลุดนะคะ เข้าแต่เด่น จับคู่บ่ได้ค่ะ นะคะ ไปเบิ่งของน้องตาเด้อค่ะ น้องตาเมื่อวานวางเด่นอยู่ที่ 4 กับ 5 ค่ะ เข้า 42 กับ 52 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เด่น 4 เด่น 5 ว่ามันจะกอดกันออกพี่น้อง แอดละไปฟันเด่นอยู่ตัวเด่นนะคะ ไปเจาะเม็ดเดียวอยู่ที่ตัวเด่น เพราะว่าเมื่อวานมันชนหลาย แอดคิดว่ามันจะกอดกันออกเนาะค่ะ ก็เลยไปฟัน อยากให้พี่น้องได้เงินได้ทองกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ออกรอบพิเศษเด้อค่ะ เมื่อวาน ทั้งบนทั้งล่างตรงๆ เนาะค่ะ บ่ได้กลับค่ะพี่น้อง ออก 842 กับ 52 นะคะ ว่าแม่น 5 ยังไปรอบปกติอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ไปออก 1551 ที่รอบปกติ สำหรับ 4 เข้าพิเศษ 42 กับไป VIP 94 เนาะค่ะ ค่ะ กะรัวๆ เนาะค่ะเนาะ นะคะ 2 ก็ไปอยู่พุ้นอีกอยู่เนาะค่ะ เมื่อวานเฮาจับ 2 จับ 2 แต่ชุดประกบพี่น้อง ชุดบ่มี 2 ค่ะ กะฝากเด้อพี่น้องติดตามไว้เนาะค่ะ เวลาแอดขึ้นการลงคลิปอีหยังแล้วก็มันจะได้ขึ้นการแจ้งเตือนเนาะค่ะ จะได้หากันพ้อเนาะค่ะ ถ้าหวยเข้ารัวๆ แอดก็อยากให้ได้เนาะค่ะ อยากให้ได้เงินได้คำกันเนาะค่ะ ก็ยังยืนยันแนะนำว่า ถ้าเข้ารอบแรกแล้ว ถ้าได้แล้ว ให้หยุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮามีกำไรแล้ว ถ้าเฮาไปเล่นรอบทั่วไปเนี่ย โอกาสที่เฮาจะเสียฮอดทุนหลายค่ะ เพราะว่าสูตรใดๆ ก็หลุดได้เนาะค่ะเนาะ ก็อยากฝากกับพี่กับน้องไว้เด้อค่ะ ได้แล้วหยุดค่ะ เป็นไปเล่นใหม่ ลุ้นใหม่ของมื้อลุนนะคะ ขอให้ได้ทุกมื้อค่ะ มื้อละ 200 300 ถ้าได้ทุกมื้อนี่ก็อยู่ได้ค่ะพี่น้อง บ่ต้องจกเงินเฮาเลยค่ะ บ่ต้องใช้เงินเก่าเนาะค่ะ ใช้จ่ายค่ากับข้าวนู่นนี่นั่นได้ ขอให้ได้ทุกมื้อ เพียงแต่เฮาบ่โลภนะคะ ถ้าเฮาบ่โลภ เฮาจะบ่เสียหลาย จะบ่เสียเลยพุ้นล่ะค่ะ ถ้าได้แล้วกรณีของ 42 กับ 52 นี่ มีกำไรแน่นอนค่ะพี่น้องนะคะ มีกำไรแน่นอน ถ้าได้กำไรแล้วหยุดเด้อค่ะ หยุดเลยค่ะ จะบ่เป็นการเสียเวลา แอดจะไปของมื้อนี้เลยเด้อค่ะ นะคะ ขออนุญาตเอาใบเก่าออกกันเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ไปเบิ่งของน้องต้าก่อนเนาะค่ะ ค่ะ ของน้องต้านะคะ น้องต้ามื้อนี้วางไปอยู่ที่ 4 กับ 1 เด้อค่ะ วางไปอยู่ที่ 4 กับ 1 เด่นนะคะ เด่น 4 กับ 1 นะคะ 45 47 44 ค่ะ 15 17 14 เด้อค่ะ เพราะว่าแนวทางเบิ้ลมื้อนี้มีหลายเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเบิ้ลบ่น่าจะหนี 11 44 77 เด้อค่ะ เพราะว่าจะชนอยู่สามตัวนี้เยอะมากนะคะ แนวทางเบิ้ลมีค่อนข้างสูงค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะ แนวทางเบิ้ลค่อนข้างสูงค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดคุณพ่อคุณแม่ พี่น้อง FC เนาะค่ะ เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดนำแหน่เด้อค่ะ ค่ะ ก็จะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ 047 เด้อค่ะ นะคะ ของน้องต้านี่แตกสามตัวดูอยู่เด้อค่ะ สามน้อยมัดรวมนี่ จิ้มไว้จักตัวละ 2 บาท 3 บาทก็ยังดีเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เขาค่อนข้างจะเข้าดูก็ของแอดอีกเด้อค่ะ สามตัวหางเดียวของน้องต้าพารวยค่ะ มื้อนั้นก็เข้าเนาะค่ะ บ่ทันโดนเนาะค่ะ น่าจะเป็นอาทิตย์ที่แล้ว บ่แน่ใจเด้อค่ะ ก็เข้าสามตัวแตกนะคะ มื้อก่อนนี่ก็แม่นของแอดเนาะค่ะ 576 นะแม่ค่ะ ของแอดจะเป็นอีหยังล่ะ 756 บ่ ประมาณนี้นะคะ สามตัวโต๊ดนะคะ จิ้มไว้ตัวละบาท 2 บาทพี่น้อง ถ้าเป็นยอดเสียก็จะบ่ได้เสียหลาย ถ้าถูกก็พอหอมปากหอมคอเนาะค่ะ พอได้ใช้จ่ายในครัวเรือนเนาะค่ะ โดยที่เฮาบ่ต้องไปจกเงินอยู่ในถุงเฮาแม้แต่บาทเดียวเนาะพี่น้อง ขอเพียงเฮาเล่นเป็นเอาเป็นเนาะค่ะ ขอให้ได้ทุกมื้อเด้อค่ะ ได้ทุกมื้อ ให้ได้ใช้จ่ายในครอบครัวโน่นนี่นั่น โดยที่บ่ได้จกเงินเจ้าของเนาะค่ะ แอดจะขออนุญาตเอาใบของน้องต้าออกเด้อค่ะ จะเอาใบของแอดลง เพื่อจะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะ ไปเร็วๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับของแอดมื้อนี้ แอดลงอยู่ที่ 7 กับ 8 เด้อค่ะ เด่น ลงอยู่ที่ 7 กับ 8 ถามว่าฟันหยัง แอดฟัน 7 นะคะ มื้อนี้ฟัน 7 ค่ะพี่น้อง ฟัน 7 เด้อค่ะ จับคู่ 72 77 74 82 87 84 เด้อค่ะ นะคะ แอดยังยืนยันว่าแนวทางเบิ้ลมีหลายค่ะมื้อนี้ แอดฟันสามตัวหางเดียวไปอยู่ที่ 877 ค่ะ นะคะ 877 ค่ะ กะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้องนะคะ กะตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ แอดก็อยากเฮ็ดให้มันถืก ให้พี่น้องได้เงินได้ทองทุกมื้อเนาะค่ะ กะสูตรใดก็หลุด สูตรใดก็เข้า สูตรใดก็หลุดอยู่พอปานนี้ล่ะค่ะ กะพยายามแกะสูตรสำรองออก เอามาสำรองไว้รัวๆ อยู่เนาะค่ะ มื้อคืนนี้ก็แกะสูตรใหม่ตั้งแต่ 5 โมงแลงจนฮอดเที่ยงคืนได้หกสูตรพี่น้อง ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็บ่แม่นง่ายเลยค่ะ กะใจมันรักเนาะค่ะ ใจรัก ถ้าใจบ่รักก็คงจะเซาไปแต่โดนแล้วค่ะ ตัวเลขเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับแอดเองน่ะ แม่นตกสร้างแอดก็เอาลงนำค่ะ ปากกากับสมุดคำนวณเนาะค่ะ ใจมันรักพี่น้องนะคะ ค่ะ มักไผมักมันคือเพิ่นว่าล่ะเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะ เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำแน่เด้อค่ะ สามตัวหางเดียวแอดฟันไปอยู่ที่ 877 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ บางคนก็สิบ่เข้าใจว่าเป็นหยังแอดคือเว้าวกไปวกมา ถ้าเวลาพี่น้องนะคะ ถ้าเวลา เพราะว่าจะเป็นสิ่งเดียวที่จะพอให้แอดหายเหนื่อยได้นะคะ คือกำลังใจ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดนำแน่เด้อค่ะ สำหรับถูกแล้วนะคะ บ่ส่งมาให้แอดก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง เพียงแต่ว่าแบ่งไปทำบุญบ้าง กับสถานที่อยู่ใกล้ๆ ตัวเอฟซีเนาะค่ะ จะเป็นผู้ด้อยโอกาส หรือจะเป็นวัดเพิ่นมีงานทำบุญนู่นนี่นั่น ไปเฮ็ดค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปเทื่อละน้อยๆ บ่แม่นมี 100 เฮาไปเฮ็ด 120 นะคะ การเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นก็เป็นบาปเป็นทุกข์ทั้งนั้นล่ะค่ะ กะทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดทีละหน่อย เฮ็ดดูๆ เนาะค่ะพี่น้อง กะอานิสงส์จะได้เกิดแก่เฮา แล้วเฮาบ่จักแบ่งปัน บ่รู้จักทำบุญทำทาน เฮาจะไปเอาอานิสงส์ที่ไหนมาพาถืกเลขถืกหวยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะสำหรับคลิปนี้กะขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ